วิกตอเรีย เคียร์ เธลวิก นางงามประเทศเดนมาร์ก คว้ามงกุฎ มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสี่ แฟนนางงามสุดงง โอปอลตอบคำถามดีมาก แต่ไม่ได้มง ตัดพ้อขอเลิกดู มิสยูนิเวิร์ส ก็ได้จบลงไปแล้วสำหรับการประกวด มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสี่ ในรอบตัดสิน วิกตอเรีย เคียร์ เธลวิก นางงามจากประเทศเดนมาร์ก เป็นผู้ได้รับครอบครองมงกุฎใหม่ของ มิสยูนิเวิร์ส ครั้งที่ เจ็ดสิบสาม วิกตอเรีย เคียร์ เธลวิก มิสยูนิเวิร์ส เดนมาร์ก วัย ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจุบันเป็นผู้ประกอบการ นักเต้น และครูสอนเต้น จบการศึกษาเกี่ยวกับด้านการตลาดและเศรษฐศาสตร์ ผลงานที่ผ่านมาเคยเข้าการประกวด มิสเดนมาร์ก สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รับรางวัลรองอันดับสอง จากนั้นก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นมิสแกรนด์เดนมาร์ก และเข้าร่วมการประกวด มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ที่อินโดนีเซีย โดยเข้ารอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย จนปีนี้เธอสามารถคว้าตำแหน่งสูงสุดบนเส้นทางนางงามให้กับตนเองได้สำเร็จ ส่วนสาวงามจากประเทศไทยอย่างโอปอลสุชาตา ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายในรอบสุดท้าย และคว้าตำแหน่งรองอันดับสาม มาฝากกองเชียร์ชาวไทยทุกคน นอกจากคำตอบของโอปอลจะสร้างความประทับใจให้แฟนนางงามทั่วโลกแล้ว เมื่อมาถึงรอบสุดท้ายที่จะตัดสินว่าใครจะได้ตำแหน่งชนะเลิศในการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ โดยโอปอลก็ยังคงตอบคำถามได้อย่างตราตรึงใจ โดยในรอบนี้ก็เป็นคำถามชุดเดียวกันทั้งหมด ระบุว่า Miss Universe ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงหลายยุคหลายสมัย คุณอยากจะบอกอะไรกับคนที่ดูอยู่ตอนนี้บ้าง ซึ่งโอปอลก็ได้ตอบว่า ขอให้ทุกคนเชื่อในความหวังเสมอ ฉันเคยทำงานเกี่ยวกับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมมาก่อน มันเป็นเรื่องยากที่จะเอาชนะโลกนี้ แต่สิ่งที่รู้สึกได้คือทุกคนมีความหวัง และคิดเสมอว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดีกว่า ตราบใดที่คุณยังมีความหวัง พลังของคุณจะไม่มีวันสิ้นสุด จิตวิญญาณของคุณจะส่องสว่าง ขอบคุณค่ะ ซึ่งการตอบคำถามของโอปอทำให้กองเชียร์ประเทศไทย รู้สึกว่ามีความหวังว่าเธอสามารถเข้าสู่รอบจับมือสองคนสุดท้าย และเป็นผู้คว้ามงกุฎ มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสี่ ได้สำเร็จ แต่ทว่าผลที่ออกมากลับไม่เป็นอย่างที่คิด โดยตำแหน่งที่โอปอได้รับคือรองอันดับสาม หรือผู้ที่ได้รับรางวัลอันดับที่สี่ ในการแข่งขันครั้งนี้นั่นเองจากเหตุการณ์ดังกล่าว จึงทำให้แฟนนางงามจักรวาลไม่พอใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะผู้ชมจากประเทศไทย ซึ่งมีความคิดเห็นว่าโอปอลควรจะได้รับรางวัลที่สูงกว่านี้ อีกทั้งหลายคนยังตัดพ้อถึงขั้นอยากเลิกดู Miss Universe รู้สึกว่าดูไปก็เสียแรงเชียร์เปล่าๆ ไม่ว่าจะส่งนางงามรูปแบบไหนไปประกวด ทั้ง Beauty Queen ตามแบบฉบับสากล หรือสวยแบบไทยแท้ แม้แต่คนที่ครบเครื่องทั้งรูปร่างหน้าตา และการตอบคำถามอย่างโอปอลก็ไม่สามารถทำให้กรรมการพอใจได้ นี่จึงนับเป็นเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ไม่ต่างจากปี สองพันยี่สิบสาม ที่แอนโทเนียโพซิลทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ก็ยังคงเป็นแค่รองอันดับหนึ่งด้วยการที่ต้องผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้แฟนนางงามเริ่มถอดใจ และหมดศรัทธากับเวทีนางงามจักรวาล โดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่มองไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าประเทศไทยจะพยายามมากแค่ไหน ก็ไม่อยู่ในสายตาของกรรมการ Miss Universe อยู่ดี